แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับวันนี้มาเจอกับ Division 3 นั่นเองนะครับค่าพลังทีม 3,400 3004 เลยนะครับของเราก็มาในรูปแบบแผนเดิมครับ 4-2-3-1 นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฟิตทุกคนโอ้โห คู่แข่งนะ 4-1-2-3 นะครับหน้าเป้าดิดิเย่ด็อกบาร์ ปีกซ้ายเนย์ม่าร์ปีกขวาเอ็มบัปเป้กลางรุกเป็นบรูโน่แฟร์นันเดสยืนคู่กับเลโอเนลเมสซี่และกลางรับเป็น โรดี้โชไทม์ครับ แบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวา เบนจามินปาวาเซนเตอร์แบ็กคู่มาทาเดลิกยืนคู่กับอาคันจี และมีอีเก้กาซิยาสำรองนะครับโอ้โห super sub ของเขามีลุดฟันนิตลอยนะครับ แล้วก็มีคาเซมิโร่นะเด็ดๆเลยนะครับทุกคน ตัวแบบตึงๆเลย ของเราก็มาในรูปแบบโค้ชของโชเซ่มูรินโญ่นะครับของคู่แข่งมา ในโค้ชซิเมโอเน่นะฮะ ก็ลองบอลเคาน์เตอร์ปะทะกันนะครับ ลุย ก็ของเขาเคลียร์ก่อนนะครับเป็น เรียบร้อยคาเซมิโร่ดักดีนะเดลิกโอ้โหแทงไม่ผ่านนะ แล้วยังไงครับ เอ้ยเสียประตูไว้ไม่โอ้โหเขาจ่ายจังหวะเดียวเลยนะแต่ว่าจ่ายไม่ตรงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ตรง เอ็มบัปเป้เอาบอลลงไม่ดีนะ เหมือนเดิมครับบิวอัพสไตล์ของเรานะครับค่อยๆต่อบอลไปบาสโตนี่ จ่ายออกมาที่อเล็กกิมาโด ตัวกลางว่างนะครับเลโอเนลเมสซี่
Ahí lo tiene al talentosísimo Neymar,
ฝากที่ชัวมินี่แล้วป้ายออกมาที่ฮิบุชิ
uno de los jugadores más grandes que ha dado el fútbol brasileño.
ฝากที่โอชิเมน
El 2017 fue inolvidable para él,
เมสซี่เห็นและแทงลูกนี้โอ้โห ติดอาคันจี้นะ
año en el que cerró un capítulo de su carrera luego de una temporada notable.
เสียดายมากเลย แทงเอ้าเนย์ม่า เล่นท่านะฮะแล้วยังไง
Sí, fue la temporada en la que marcó su gol número 100 en el fútbol español.
ดีดีเอด็อกบาวนี่เจอแย่บอลออกไปได้นะ
Y fue figura, además, en aquel famoso e inolvidable 6-1,
ครับคาเซมิโร่ คาเซยกขึ้นมาเลยนะครับ
lo que fue
ที่
una de las remontadas más dramáticas en la historia del fútbol europeo.
มาขอติดฝากที่กิมาโด ฮะแล้วฝาก ที่ฟิลิปขอติดเหมือนเดิม
Hizo dos goles, si no recuerdo mal.
ขอติดเห็นช่องลองแทงไปครับลูกนี้กิมาโดลองคอส
Sí, uno de tiro libre en el minuto 88
โอ้โห โรดี้เข้าบอลโคตรไว
y uno de penal en tiempo agregado. Y por supuesto dio la asistencia del sexto gol, con ese centro al corazón del área que terminó enloqueciendo al estadio.
แล้วเป็นเกมสวนนะ ครับของคู่แข่ง ลองบอลเคาน์เตอร์ นะ ยังไง ยังไง เราเขายอดมา ด้านไกล
Un partido increíble, inolvidable.
ก็ไม่ผ่านลีเจมงสกัดไว้ได้นะ โอ้โหแล้วไปเสียบอลง่ายนะของเรา
Imperdonable.
เอาละยังไงครับ
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
ลูกนี้ยังติดดีเจมแล้วเขาไปออกมาก็ยังไม่ผ่านครับเนย์ม่ายิงลูกนี้ก็เป็นลูกเซฟของดอนนารุม่านะฮะ
Metió el disparo.
โอ้โห
Kostic.
เกือบไป ฟิลิปคอติกมันไม่มีตัวนะครับลองแทงมาลูกนี้ที่เลโอเนลเมสซี่ยังวิ่งช้าไปนะครับ
Envío profundo a la carrera.
แล้วเมสซี่ดักได้โอ้โห
No entiendo cómo se equivocaron así.
บอลเป็นใจให้เขานะแล้ว
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
ยังไง ขอติดขึงบอลอยู่นะครับขึงบอลแล้วจ่ายมาที่เมสซี่ฝากเข้ากลางที่โอชิเมนพีคแล้วลอง
manera. Pasó muy bien.
stunning shot ดูลูกนี้ก็ติดเซฟของอีเก้กาซิยาฟนะ
Reacción extraordinaria del uno.
โอ้ยเซฟเกิน
Brillante. Nunca vi una reacción igual.
โอชิเมนนั้นได้จังหวะพีคแล้ว
Fantástica.
stunning นะสวยๆเลยนะ
Tremenda tajada.
คาซิยาสเซฟได้ ลีเจมเล่นสั้นเหมือนเดิมนะครับ ลีเจมฝากมาที่เมสซี่คือมาที่ลีเจม ลีเจมปลายออกมาด้านไกลของเดลิกได้ยิงแต่ยังเบาไปนะฮะ โอ้ย ติดบล็อกด้วยกระเด็นเลย ลีเจมนะครับอยู่ที่บอล เล่นสั้นเหมือนเดิมฝากที่เลโอเนลเมสซี่โอ้แต่คาร์ลอสรู้ทันนะ ฮิกุชิบังเหลี่ยมกันนะครับไม่ให้เขาจ่ายง่ายๆชัวมินี่ลงมาดักไว้ดี ฟิลิปเขาติดเห็นโอ้โหคนเดียวเลยนะมันไม่มีใครมาช่วยนะครับขอติด ขึงแล้วฝากมาที่คาเซเอ้าเห็นช่องลองแทงมาลูกนี้ฮิกุชิลองยกขึ้นมาลูกนี้ของโอซิเมนก็ไม่ได้นะครับ เสียดายมากนะฮะ แล้วยังไง อุ้ยโอ้โห ยังหลุดรอดไปได้นะ แล้วเขาแทงมาสวยๆลูกนี้เขาเอ็มบัปเป้ปาดเข้ากลางก็ไม่ผ่านกีมาโด เมสซี่ปาดออกด้านไกลโอ้โหไม่ถึง ผมรู้สึกว่าเมสซี่มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอวะทุกคนมันดูแบบ มันไม่เหมือนเมสซี่ตัวจริงเลยนะ <laughs> เล่นยากอะเล่นเมสซี่เล่นยากไม่รู้ว่าเป็นเพราะร่างตัวนี้ด้วยหรือเปล่าเล่นเลยเล่นยากมาแต่ดูจังหวะนี้ครับฟิลิปคอติดลองคอนด้านไกลมาลูกนี้ของฮิกุชิโอ้โหหม่งข้ามคานเอาจุดโทษเฉยวะจังหวะไหนนี่คอติดเหรอ จังหวะ สุดเส้นแล้วเปิดไปแล้วเขาน่าจะ สไลด์ดักบอลนะครับแล้วไปโดนคอติดก็เลยฟาวนะ เมสซี่ลูกนี้ ยังไงครับ ยิงด้านซ้ายครับมุมถนัดของเราเลยเรียบร้อย1-0นะ โอ้โห อย่างแจ๋วขึ้นนำไปก่อนแล้วนะครับ จังหวะนี้แน่เลยเนี่ย โชคดีไป ได้จุดโทษนะครับ ลูกเขี่ยนะครับของเขาโอซิเมนลงมาดักไว้ก่อน ลงมาดักลูกเขี่ยไว้ได้นี่โชเมนี่ฝากที่เดลิก แล้วเขี่ยไปเลยครับลูกนี้ก็ได้จบครึ่งเวลาแรกไปนะครับ เอาจานเป่าได้แล้วโอเค <laughs> จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์1-0นะครับ Wanted Channel เอาขึ้นนำไปก่อนนะครับ ลุยกันต่อเดี๋ยวมีเปลี่ยนแปลงไม่มีเปลี่ยนปรับตัวนิดหน่อยนะฮะของเราก็เหมือนเดิม ลงมาให้หมดอองตวนกิสมัน กอเลสกาอะไรอย่างงี้นะ ลงมาให้หมดนะครับ Box to box นี่ หน้าเป้าก็อเดเยมี่ไหม แบ็กซ้ายไอ้ปีกซ้ายเพริสิกปีกขวา โคดาโดนะครับ ลุยอเดเยมี่มันต้องมามันแบบ ถึงจะไม่ฟิตแต่มี super sub อะมันก็ยังไงก็โหดทุกคน
Substitution in progress.
เริ่มครึ่งหลังเราได้เคลียร์ก่อนนะอเดเยมี่ ฝากที่กอเลกาแทงมาที่เพริซิตลองแทงมาลูกนี้อาเดเยมี่ได้ไหมยังได้ครับมีความเร็วแล้วยังไงครับอาเดเยมี่ลองยกขึ้นมาลูกนี้ของกีดมันตั้งคอไว้อย่างดีแต่ยังมงไม่ได้ โอ้ยเก่งคอรอมงแล้วนะครับอองตวนกีดมันปาโตนี่ดักโอ้ไม่ทันว่ะ เดลิกดีมาก
Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe.
กีมา โด ฝากที่พิลิซิต
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ไม่มี ตัวนะครับก็ฝากเข้ากลาง มาที่กอเลตกา
una clara,
คาเซฝากที่
clara posibilidad de gol.
อาเดเยมี่ มาที่โคดาโดแล้วลองยกขึ้นมาลูกนี้ของอาเดเยมี่ไม่ถึงนะ โอ้ย
Una tibieza imperdonable.
เสียดายนะ เฮ้ยดอกบาชิบหายแล้วยังไงลูกนี้ดอนนารุม่าออกมาอย่างเร็ว
Lo contrario.
เกือบไป ยังไงครับลูกนี้ ปาวา ผมปิดแบ็ค ด้านข้างนะไม่ให้เขาเปิดมาง่ายๆครับลูกนี้ กิดมัน ข้างล่างว่างโคดาโดฝากที่อาเดเยมี่ไปแล้ววันทูให้แล้วไปครับอ้าวพีริสิก ว่างๆอย่างนี้โล่งๆอย่างนี้ของอาเดเยมี่ลองยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โห เกือบไป
Estuvo muy cerca de convertir. Me parece que
ทำมาดีทุกจังหวะแล้วแต่ว่าจบไม่คมเองว่ะ
muy buen remate.
super sub ก็ super sub นะมงออกเฉย คาเซ โอ้โอเคบอลยังเข้าทางเรานะครับ เพลิซิต ฝากที่กิมาโด มันไม่มีตัวนะครับก็ลองจ่ายมาที่อเดเยมี่ one two กินมันแทงมาลูกนี้โคดาโด one two ครับรอรีเจมดึงแล้วแทงมาลูกนี้ของโคดาโดโอ้โห
Era un contragolpe soñado.
แม่งนิดเดียวเองว่ะ 929 ก็ไม่ทันนะโคดา โด
Opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble,
โคตรเสียดาย
casi con displicencia.
คาเซมงหน่อยอเดเยมี่ one two ให้แล้วไปมาแล้วครับเพลิซิตแทงต่อลูกนี้ที่อาเดเยมี่ลองปั่นโค้งโค้งเรียบร้อย2-0นะครับเจ้าหนูอาเดเยมี่ฮ่าฮ่าฮ่า ของจริงอะครับแบบรักษาลาย คู่แข่งไว้ดีมากเลยนะ วิ่งแบบพอดีกับ
Fue el ejemplo perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
ลายกองหลังเขาเลยนะ นี่แทงโคตรสวย
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha y ya Todos sabían lo que tenían que hacer.
2-0 พูนสวัสดิ์แล้วครับนี่อาเดมี่ดักได้ จ่ายมาที่คาเซ เราก็เล่นสไตล์ครองบอลของเราไปเรื่อยๆนะไม่รีบ
El ritmo del partido.
มาที่พิริสิต แทงต่อที่เลออนกอเลสกาโอ้จับบอล โอ้ลูกพี่ กอเลสกานี่หลายรอบแล้วนะไอตัวกอเลสกาล่างเนี่ย มันเล่นไม่เข้าจังหวะเราหลายครั้งแล้ว ยังไงครับติดกีมาโด โอ้กีมาโดจ่ายเสียพลาดมาเป้แทงมาลูกนี้ ดอนนารุม่า ตัดบอลแจ๋วมาก มาที่คัวดาโดฝากด้านไกลที่อีวานพิลิซิต มาแล้วครับอเดมี่วันทูกับกีดมันให้คัวดาโดครับคัวดาโดมาสุดเส้นแล้วลองยกขึ้นมายังติดโรเบโตคาร์ลอส โอ้ย ไม่ผ่านนะครับ
Ninguno para el rival hasta el momento.
ดีเจมเล่นสั้นเหมือนเดิมนะฮะ จ่ายมาที่พิลิซิตคืนที่ลีเจม คืนโอ้โห จะคืนพิลิซิตแต่ยังติดนะ ด็อกบาไปไหนมีความเร็วไหมแล้วด็อกบาอ๋อ
Todos a correr para
ฝากที่กิดมัน ฝากที่กอเลกาโอ้โหกอเลกาอีกแล้วช้าช้าอีกแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย แล้วมาแล้วครับลูกนี้ ไม่ผ่านเดลิก เอ้ยเนม่ายังไงเนม่ายังไงอ๋อจ่ายติดนะครับ กีดมันแทงออกมาด้านไกลที่โคดาโดไม่ทัน
Todavía no entiendo cómo se equivocaron Concluido de la peor manera.
ขาดขาดเกินเกินว่ะทีมเราจ่ายแบบ เฮ้ย โคดาโดดักไม่ถึงเอาแต่ยังได้ บอลออกไปนะครับ
Excelente anticipo.
โรเบโตคาร์ลอสว่ายังเอาจังหวะนี้ครับอาเดเยมี่วิ่งมาเอาเหลี่ยมเอาหลังบังครับอาเดเยมี่แล้วลองซัดโอ้โหลูกนี้ โอ้ยโดนสกัดได้ก่อน คู่เซนเตอร์นะแต่เดลิกอ่ะเสียเหลี่ยมให้เราแล้วเมื่อสักครู่ ดีเจม เป็นสั้นนะฮะเพลิซิตคืนที่ดีเจม แล้วคืนที่โอ้โห ปาเป้มาดักได้ไงวะ โอ้โอเคแต่จบครึ่งเวลาหลังด้วยสกอร์2-0ครับ Wanted ก็เอาชนะไปได้นะครับ แมตช์นี้เราครองบอล เหนียวๆเลยนะโคตรมัน ต่อบอลอย่างมันทุกคน เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งคู่แข่งนะครับ ก็ ตึงตึงแน่นอน 4-1-2-3 นะครับ เปิดเกมรุกเต็มสูบของเขา นี่ อันดับ เอ้ย เป็นดิวิชั่น 1 เก่านะ ไม่ธรรมดา นี่ 4-1-2-3 นะครับ มีด็อกบาร์ด้วยโหโคตรอยากได้ กาซิยานก็มีนะ หรือเขาจะเปิดการ์ด epic ฟรีแล้วได้ทั้งสองนี่โคตรโชคดีนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ